ใครที่มีปัญหาเรื่องของอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อน คนไข้อาจจะรู้สึกว่ามีก้อนตุงๆแถวๆฝีเย็บได้นะคะ บริเวณส่วนล่างของเรานะคะ ที่อยู่ระหว่างช่องคลอดกับรูทวารหนัก ถ้าเป็นมากเนี่ยก็อาจจะต้องมารักษาด้วยการผ่าตัด เราจะต้องซ่อมกลับไปในตำแหน่งปกติ สวัสดีค่ะ หมอไต๊นะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์แพทย์หญิงพัทยาเฮงรัศมีค่ะ หมอเป็นหมอสูตินรีแพทย์นะคะ ที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านเวชศาสตร์เชิงกรานสตรีและศัลยกรรมซ่อมเสริม แล้วก็ผ่าตัดผ่านกล้องทางนรีเวชค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาให้ความรู้กันในเรื่องของอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนค่ะ แล้วเรามาดูกันว่าอาการเนี่ยเป็นยังไงบ้าง มีปัญหาอะไรจะเกิดขึ้นไหม ถ้าเรามีปัญหาเรื่องหย่อน แนวทางการรักษาเป็นยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ อวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนะคะ ก็ตรงไปตรงมาเนาะก็คืออวัยวะที่อยู่ในอุ้งเชิงกรานแล้วมันก็หย่อนออกมาจากที่เดิมที่เคยอยู่นะคะ มีการยื่นออกมาจนเราอะสังเกตได้นะคะ อย่างเช่น มีมดลูกยื่นออกมา มีผนังช่องคลอดยื่นออกมา ซึ่งถ้าเกิดว่ามันยื่นออกมาเยอะมากเนี่ย มันก็จะไปมีผลต่ออวัยวะข้างเคียงค่ะ ซึ่งด้านหน้าก็คือกระเพาะปัสสาวะและท่อปัสสาวะ ซึ่งอยู่ติดกับช่องคลอด ด้านหลังก็คือช่องทวารหนัก เพราะฉะนั้นถ้าเวลาทุกอย่างมันหย่อนออกมาเนี่ย มันก็จะส่งผลกระทบด้วยกัน ก็คืออาจจะทำให้มีปัญหาเรื่องของปัสสาวะลำบากนะคะ ออกไม่สุด บางทีต้องไปบ่อย บ่อยแล้วก็ยังไม่สุด เพราะว่ามันออกไม่หมด มันก็ต้องไปอีกอย่างเงี้ยนะคะ หรือบางคนจะมีความรู้สึกว่ากั้นปัสสาวะไม่อยู่ ต้องรีบไปก็ไม่ทัน หรือบางคนก็จะมีไอจามปัสสาวะเล็ดร่วมด้วยกับอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อน หรือในบางครั้งถ้าผนังช่องคลอดด้านหลังหย่อนก็จะทำให้คนไข้มีปัญหาเหมือนอุจจาระลำบากค่ะ มีความรู้สึกว่าอุจจาระเราไม่สุด คล้ายๆจะท้องผูกแบบนี้เป็นต้นนะคะ ทีนี้มาดูปัจจัยเสี่ยงของโรคอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนกันนะคะ ก็คือหลักๆเลยก็คือการคลอดบุตรทางช่องคลอดนี่แหละค่ะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเกิดว่าคลอดโดยใช้เครื่องมือช่วยคลอดนะคะ อย่างเช่นคีมคีบออกมา หรือว่ามีการใช้เครื่องดูดสูญญากาศช่วยดูดศีรษะทารกอย่างเงี้ยนะคะ คือสรุปแล้วคือการคลอดยากนั่นเอง ถ้าคลอดยากเนี่ยก็จะมีปัญหาในการที่เบ่งคลอดยาวนาน เกิดการฉีกขาดได้ง่ายขึ้น นอกจากนี้ก็คือคนที่แม้แต่ไม่เคยคลอดลูกแล้วทำงานหนัก อย่างเช่นยกของหนักอยู่เป็นประจำ บางคนเป็นนักยกน้ำหนัก เป็นนักกีฬายกน้ำหนัก อันนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดอาการของอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนได้ รวมถึงระยะยาวก็คือพอเราอายุเยอะขึ้น เนื้อเยื่อก็จะไม่เหมือนเดิม ผิวหนังเรายังหย่อนคล้อยเลยนะคะ ตรงนั้นก็หย่อนเหมือนกันนะคะอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยเสี่ยงที่ทำให้เกิดอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนั่นเองค่ะ อวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อนนะคะ สามารถรักษาได้ทั้งแบบผ่าตัดและก็ไม่ผ่าตัดนะคะ คือ 1 เป็นน้อยๆ ก็คือไม่ต้องทำอะไรเลยก็ได้ค่ะ เราก็รอสังเกตอาการไปนะคะอันที่ 2 คือการรักษาแบบที่ไม่ต้องใช้การผ่าตัดนะคะ ก็คือเช่นฝึกขมิบช่องคลอดนะคะ ขมิบเองได้ถ้าเป็นน้อยๆ หรือบางครั้งเราอาจจะต้องใช้อุปกรณ์เข้าไปเสริมไปกระตุ้นให้เกิดการขมิบ อย่างเช่นใช้ การนั่งบนเก้าอี้แม่เหล็กไฟฟ้า หรือบางครั้งจะเป็นการใช้อุปกรณ์ที่เข้าไปกระตุ้นในช่องคลอดนะคะอีกอันนึงก็เป็นเรื่องของการใช้เลเซอร์นะคะเข้าไปเพื่อช่วยให้เกิดคอลลาเจนของช่องคลอดเนี่ยเขาเรียกว่า remodeling คือจัดเรียงตัวใหม่ แต่อันนี้คือกรณีที่เป็นไม่มากเท่านั้นนะคะ ถ้าเป็นมากก็เอาไม่อยู่ค่ะ สุดท้ายก็คือถ้าเป็นมากจริงๆ เราก็คงจะต้องไปผ่าตัดรักษา หรือใช้เป็นอุปกรณ์ในการที่จะเข้าไปช่วยพยุงตัวที่หย่อนให้เข้าไปข้างใน ซึ่งอันนี้คนไข้จะต้อง ดูแลเองได้ด้วยนะคะ คือสามารถที่จะถอดอุปกรณ์นี้ได้เอง ใส่อุปกรณ์นี้ได้เอง หรือถ้าทำไม่ได้จริงๆ อาจจะต้องแวะเวียนมาที่โรงพยาบาล อาจจะสักเดือนละครั้ง เพื่อให้คุณหมอจัดการดูแลให้ หรือในบางครั้งมีลูกที่น่ารัก ลูกก็สามารถทำให้คุณแม่ได้นะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องของอวัยวะอุ้งเชิงกรานหย่อน หรือว่ามีปัญหาเรื่องการขับถ่ายปัสสาวะที่ผิดปกตินะคะ อย่าเก็บเอาไว้คนเดียว อย่าคิดว่าอันนี้คือเราอายุเยอะแล้วจำเป็นจะต้องอดทนกับมันนะคะ อะไรที่ทำให้เรามีปัญหาในแง่ของคุณภาพชีวิต ก็แนะนำให้มาปรึกษานะคะ เราน่าจะมีทางออกให้เสมอ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโดยไม่ต้องผ่าตัด หรือแม้แต่การผ่าตัดนะคะ ก็ปรึกษามาทาง HDcare ได้ เดี๋ยวจะมีคุณหมออีกหลาย ๆ ท่านรวมทั้งตัวหมอด้วยนะคะ คอยให้คำปรึกษาอยู่ค่ะ